ครับกราบเรียนท่านท่านประธานครับ คือเหตุผลของ คุณหมอเฉลิมชัย นะเป็นเหตุผลที่ ที่ที่น่ารับฟังแต่ผมเรียนนะครับว่าที่กรรมาธิการได้ได้ตัดออกเนี่ย ก็ ก็มาจากข้อเสนอของกรรมาธิการท่านหนึ่งในคณะนี้ ที่เป็นหมอเหมือนกับท่านนะนะ เขาให้เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่ง คือสามสิบสี่วงเล็บสองเนี่ยอย่างที่ผมได้อภิปรายไปว่ามาตราสามสิบสี่พูดถึงคุณสมบัติของสมาชิกประเภทขอ ที่มาได้สองช่องทางช่องทางตามวงเล็บหนึ่งก็คือสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาขึ้นไป นะครับระดับปริญญาขึ้นไป หรือต่ำกว่าปริญญาแต่ต้องเป็นระดับประกาศนียบัตรเท่านั้นนะและต้องจบด้านวิชาชีพการสัตวบาล วงเล็บสองเนี่ยเป็นวงเล็บที่ต่ำกว่าปริญญา มันท่านจะเห็นว่าวงเล็บสองจะเริ่มด้วยอนุปริญญาประกาศนียบัตร ทีนี้ในวงเล็บสองที่ ท่านกรรมิการเสนอให้ตัด วุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรออกแล้วที่ประชุมเห็นด้วยเนี่ยท่านให้เหตุผล ในทำนองที่ท่านเฉลิมชัยขออภัยเอ่ยนามท่านเนี่ย ให้เหตุผลไว้ตอนที่เราพิจารณามาตราสิบสอง ท่านเอาวิชาชีพทางการแพทย์ท่านประธานมาอธิบายประกอบว่า วุฒิบัตรกับอนุมัติบัตร ของระบบแพทย์เนี่ยมันเป็นระบบที่สูงกว่าปริญญา คือต้องจบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตก่อนแล้วไปเรียนต่อเฉพาะทางออกมาได้เป็นวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตร เพราะฉะนั้นมันมาอยู่ตรงวงเล็บสองเนี่ยมันจึงขัดแย้ง ก็ท่านก็ไปเปรียบเทียบกับ ระบบการศึกษา ของทางการแพทย์นะว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันว่าไอ้วงเล็บสองเนี่ยเป็นวงเล็บที่เจตนารมณ์ต้องการ ให้ผู้ที่จบกว่าต่ำปริญญา นะครับมาสมัครเป็นสมาชิกประเภทขอได้ ถ้าไปเขียนวุฒิบัตรกับอนุมัติบัตรเดี๋ยวจะมีข้อถกเถียงว่า ถ้าเป็นวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตร ที่ เป็นคอร์ส อบรม ภายหลังจากจบปริญญามาแล้วคนกลุ่มนี้ จะมาช่องทางสามสิบสี่วงเล็บหนึ่งหรือสามสิบสี่วงเล็บสอง นะครับเพราะฉะนั้น สามสิบสี่วงเล็บสองกรรมิการก็เลย เห็นควรให้ตัดคำว่าวุฒิบัตรและอนุมัติบัตรออก แล้วใช้คำว่า วุฒิอื่นในวิชาชีพแต่ต้องให้สอดคล้องกับคำที่นำหน้ามาก่อนหน้านี้คืออนุปริญญาหรือประกาศนียบัตร คือต้องเป็นระดับที่ต่ำกว่าปริญญาถ้าเป็นระดับสูงกว่าปริญญาท่านไปเข้าช่องทางในวงเล็บหนึ่งนี่นี่คือนี่คือเหตุผลที่กรรมาธิการได้เสนอตัดออกเสียดายท่านกรรมาธิการที่ที่ท่านเป็นหมอท่านท่านผมพยายามมองท่านไม่ได้อยู่ในห้องประชุมนะไม่งั้นผมจะให้ท่านเป็นคนอภิปรายเพราะท่านเป็นคนเสนอเองครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับโอเคนะครับกรรมาธิการยืนแล้วนะครับท่านท่าน พลอากาศตรีเฉลิมชัยท่านได้แต่ ขอให้กลับไปร่างเดิมแค่นั้น นะครับ
ท่านประธานขอนิดเดียวครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับท่านประธาน ผมพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามเนี่ยถ้าจะเปิดดูเร็วๆพรบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเร็วๆ ถ้อยความก็คือคล้ายๆกับของเดิม ผมเป็นห่วงกังวลว่าวุฒิบัตรและอนุมัติบัตรในทางการแพทย์ในวิชาชีพพรบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ย จะเป็นอะไรที่สูงแน่นอนผมผมทราบผมก็ได้วุฒิบัตรมาด้วยแต่มันกรณีนี้มันอาจจะแตกต่างกับกรณีที่ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ ในพรบวิชาชีพแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาคำนึงถึงผู้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านชุมชนภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีถ้อยคำในลักษณะที่ที่เป็นไปตามร่างเดิมเพราะฉะนั้นถ้า ท่านกรรมาธิการจะจะแก้ตรงนี้ผมว่า ผมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งไม่นั้นในภายไม่นานจะมีปัญหานะครับชาวบ้านที่เขาได้วุฒิบัตรได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่บอร์ดแล้วเขาเรียกว่า super board มันไม่ใช่ฮะใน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 สาขาวิชาชีพอื่นนี่มันไม่ใช่ครับ
ครับผมจะเป็นต้องถามกรรมาธิการว่าจะยืนตามเดิมหรือจะแก้ไขนะครับ
ผมผมต้องขอหารือท่านเฉลิมชัยดีกว่า ถ้ากรรมิการ จะเติมกลับมาอย่างที่ข้อเสนอของท่านคือเติมคำว่าวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรในวงเล็บสอง ท่านจะตีความวุฒิบัตรและอนุมัติบัตรนี้ เป็นบัตร ที่แสดงการอบรมชั้นสูงหรือต่ำกว่าปริญญา ถ้าอยู่ในวงเล็บสองครับ
ผมจะท่านขออนุญาตท่านประธานครับพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองามผมจะตีความตามมาตราสิบสองครับท่านประธานกรรมาธิการตามมาตราสิบสองอนุสองซึ่งเราเรามีเป็นบรรทัดฐานไว้แล้วเราได้รับผ่านการอนุมัติไปแล้วในมาตราสิบสองอนุสองคือมีคำว่าโดยได้รับปริญญาอนุปริญญาประกาศนียบัตรอนุมัติบัตร วุฒิบัตรหรือหนังสือแสดงวุฒิอื่นในวิชาชีพการสัตวบาล เนื่องจากเป็นวิชาชีพใหม่ซึ่งยังไม่เคยมีกำหนดผมว่าถ้าเราทำกฎหมายไว้เป็นต้นต้นแบบซะก่อนเนี่ยในที่สุดวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรเนี่ย สภาวิชาชีพการสัตวบาลเนี่ยเขาจะไปกำหนดคำจำกัดความของทำนองนี้เองผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับในวิชาชีพอื่นก็มีอย่างนี้เหมือนกันครับพยาบาลเภสัชทันตะเนี่ยวุฒิบัตรกับอนุมัติบัตรใช้เขย่งกันอยู่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละวิชาชีพเนี่ยคำจำกัดความของแต่ละถ้อยคำนี้ก็จะก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวุฒิบัตรในอนุมัติบัตรในสาขาอื่นเนี่ย อาจจะไปอบรม เอ่ออย่างอื่นแล้วเขาก็ได้วุฒิบัตรมาเหมือนกันเช่นพยาบาลโรคไตเนี่ย ก็ไปอบรมอีกหกเดือนนั่นเองก็ให้วุฒิบัตรนะครับไม่ใช่เป็นอะไรที่สูงกว่าเหมือนกับสาขาแพทย์แต่แพทย์เนี่ยบังเอิญไปมีสภาวิชาชีพแพทย์ซึ่งเขารับรองเอาไว้เพราะฉะนั้นแต่ละวิชาชีพเนี่ยกำหนด คำจำกัดความของตัวเองได้แน่นอนครับ
กราบเรียนท่านประธานครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านสมาชิกนี้ เอ่อเหตุผลที่ กรรมาธิการไม่ล้อถ้อยคำในมาตรา สิบสอง วงเล็บสอง มาไว้ในมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บสอง นั้นเนี่ย เพราะมาตรา สิบสอง วงเล็บสอง เนี่ยเป็นมาตราที่พูดถึงคุณสมบัติ ของสมาชิกทั้งสองประเภทรวมกันนะอยู่ในมาตรา สิบสอง นะครับ โดยไม่ได้จำแนกว่า วุฒิบัตรหรืออนุอนุมัติบัตรตามมาตรา สิบสอง นั้น จะเป็น เอกสารที่แสดงวุฒิการศึกษาระดับสูงหรือต่ำกว่าปริญญา เราทราบดีว่า ในระบบวิชาชีพโดยเฉพาะวิชาชีพของระบบสาธารณสุข มีอนุมัติบัตร มีวุฒิบัตร ทั้งที่สูงกว่าและต่ำกว่าปริญญาอย่างเช่นแพทย์ส่วนใหญ่ท่านเรียนต่อยอดหลังจบแพทยศาสตร์บัณฑิตท่านก็ได้วุฒิบัตรมาอย่างที่ท่านบอกท่านได้มาหลายใบไอ้ทุกใบที่ท่านได้มาเนี่ย ท่านได้มาหลังจากท่านจบแพทยศาสตร์บัณฑิตทั้งสิ้น เหมือนถือว่าวุฒิบัตรที่ท่านได้มานั้นเป็นระดับการศึกษาที่สูงกว่าปริญญา แต่ในขณะเดียวกันก็มีวิชาชีพอื่นอย่างเช่นพยาบาลได้วุฒิบัตรต่ำกว่าปริญญาก็มี วิทยาลัยอาชีวะเกษตร ที่สอนสัตวบาลในระดับต่ำกว่าปริญญาก็มีเพราะฉะนั้น อนุมัติบัตรหรือวุฒิบัตรตามมาตราสิบสอง
ไม่ได้
วงเล็บสอง
ก็ได้
อยู่ถูกที่แล้วครับ
มีผู้สงวน
เพราะ
จึงอ๋อไม่มีผู้สงวนก็อภิปรายได้
เป็นที่ที่เปิดกว้างว่าจะเป็นระดับสูงหรือต่ำกว่าปริญญาก็ได้ แต่มาตรา สามสิบสี่ วงเล็บสอง นี้เนี่ยเขามุ่งเฉพาะเจาะจง การสำเร็จการศึกษาในระดับต่ำกว่าปริญญา ถ้าเราเอาสองคำนี้มาใส่อยู่ในที่นี้ ก็จะเกิดปัญหาการตีความต่อไปว่าสมาชิกประเภทขอ ที่จบ วุฒิบัตร จบอนุมัติบัตร บางคนจบ หลังจากจบปริญญามาก่อนแล้วบางคนจบโดยไม่มีปริญญาเลยเขาจะเข้าวงเล็บหนึ่งหรือเข้าวงเล็บสองจะเกิดปัญหาการตีความเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ เราไม่ยกคำว่าวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรมาใส่ในที่นี้แต่ใช้คำว่า หรือได้รับหนังสือแสดงวุฒิอื่นในวิชาชีพ แล้วภาษากฎหมายก็จะ สามารถเข้าใจได้เองว่าหนังสือแสดงวุฒิอื่นในวิชาชีพนั้นระดับของมันจะต้องสอดคล้องกับคำนำหน้าที่มาก่อนแล้วคือในระดับอนุปริญญาหรือประกาศนียบัตรครับนี่คือคำชี้แจง
ครับ
เพราะฉะนั้นกรรมาธิการขออนุญาตยืนตามร่างที่แก้ไขครับ
คือปกติเมื่อกรรมาธิการยืนยันหลายครั้งแล้วเนี่ยผมควรต้องถามมติแล้วนะครับ